สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน สวัสดี FC ทุกคนเลยนะคะ สวัสดีแฟนคลับของเย็นจิตพรทีวี สวัสดี FC ของสาวดำพารวยจ้า ดำมหาเสน่ห์ channel นะคะ วันนี้สาวดำมาที่สวนธรรมค่ะท่านผู้ชม มาสวนธรรมนะคะ ไม่ได้มาหลายวันค่ะ นะคะ ก็ ไปดูสวนธรรมไปเห็นสวนธรรมแล้วก็ใจหักเนาะ ค่ะ พูดถึงสาวดำก็ได้ทุ่มเท เต็มที่แล้วนะคะ ก็รอความหวังมี เลขเข้า มีความหวังนะคะเลขเข้าก็เราก็จะได้สานต่อกันเนาะ ถ้าเลขไม่เข้าเราก็ไม่ได้สานต่อนะท่านผู้ชมนี่เราก็พูดกันตามความจริงเนาะ <laughs> ค่ะ ยังปวดไหล่อยู่นะคะปวดไหล่แต่ว่าสาวดำก็ขับมือซ้ายนี่แหละค่ะมือขวาก็ แค่ประคองนะคะ แค่ประคอง ค่ะ เมื่อคืนนี้นะคะ เมื่อคืนนี้สาวดำฝันค่ะ ว่า คือปกติสาวดำฝันมันก็จะฝันก็เกือบแม่นหรือแม่นน่ะนะคะ แต่ก็อยากจะมาเล่าให้ FC ฟังว่า อยากจะมาเล่า FC ฟังว่า เราฝันแบบนี้เราจะตีเป็นเลขอะไร <laughs> นะคะ สาวดำฝันค่ะ ฝันว่า สาวดำเนี่ยไม่รู้ว่าไปไหนก็ไม่รู้ไป ไม่รู้ว่าไปไหนนะคะแล้วก็ไปได้ ไอ้ปลานะคะ สาวดำไปได้ปลามา7 ตัว สาวดำก็เลยว่าเอ้า ปลาทำไม มันได้มา7 ตัวแต่มันไม่ใช่ปลาที่มีเกล็ดนะคะ มันเป็นคล้ายๆกับ ปลาอะไรนะเขาเรียกปลาอะไร ปลาสวายอะค่ะปลาสวายมันไม่มีเกล็ดมันลื่นเหมือนปลาไหลใช่ไหมปลาสวายอะนะคะสาวดำก็โอ้ พอสาวดำไม่กินอยู่แล้วค่ะคือสาวดำกินได้เฉพาะปลานิลกับไอ้ปลาทูอะค่ะ สาวดำก็เลยบอกโอ้จะเอาไปให้ใครดีเนาะนี่เนาะเพราะว่าปลานี่มันเป็นปลาที่ไม่มีเกล็ดมีเกล็ดหรือไม่มีเกล็ดสาวดำก็ไม่กินนะคะตั้งแต่ไหนแต่ไรมานะคะ ปลาไหลปลาช่อนปลาดุกปลาหมอปลาอะไรก็แล้วแต่กินได้เฉพาะปลาทูค่ะ ปลาทูกับปลานิลนะคะปลานิลที่เขาใส่เกลือไว้เขาเรียกปลาดินแดดเดียวนั่นแหละค่ะอย่างนั้นนะสาวดำกินนะคะ โอ้ยแดดร้อนท่านผู้ชม แดดร้อนค่ะ ค่ะทีนี้สาวดำก็ ไม่รู้จะตีเป็นเลขอะไรได้ปลามา7ตัว นะคะได้ปลามา7ตัว เหมือนกับว่า คนที่เขาขอขึ้นรถมาด้วยเนี่ยค่ะเขาขอขึ้นรถมาด้วย ขอขึ้นรถมาด้วยแต่ว่า เขาคล้ายๆกับว่าตอบแทนน้ำใจสาวดำอย่างเงี้ยแหละค่ะเขาก็เลยเอาปลาให้ สาวดำบอกไม่เอาไม่เอาเขาก็บอก เอาเอารอดเอารอดอันมีน้ำใจให้ ฮับแม่มา เพิ่นยืนอยู่ข้างทางค่ะในฝันนางอะนะเพิ่นยืนอยู่ข้างทางเรานั่งนี่ โดยนิสัยนางกับคันเห็นผู้เฒ่าผู้แก่ลึกเฒ่าบ่เฒ่าก็สร้างคันเห็นยางอยู่ถนนนี่เบิ่งท่าทางแล้วว่าเพิ่นสิเดินเพิ่นสิไปข้างหน้านี่สาวดำก็สิจอดฮับเอาเพิ่นถ้าพัดใดมาเป็นแบบนี้กับพระสงฆ์องค์เจ้าที่เพิ่นย่าง ที่เพิ่นนั่นก็ตามคล้ายๆกับว่านางสิเบิ่งออกว่าเพิ่นบ่มีปัจจัยขึ้นรถอีหยังจังซี่นะนางก็สิฮับเอา นางเคยฮับส่งมาจากภาคใต้ฮอดพี่ก็มีฮอดกรุงเทพก็มีฮอดสระบุรีก็มี บัดนี้นางก็เลยว่าบ่เอาบ่เอาเพิ่นว่าบ่เอาบ่ได้อันแม่ให้เอารถ จับปลาไอ้ บ้านเฮาก็เอิ้นปลาหยัง ปลาไอ้ปลาที่ตัวมันใหญ่ๆยาวๆขาวๆที่มันบ่มีเกล็ดเลยนะคะ มันเขาเอิ้นปลาสวายบ่หรือมันปลาอีหยังปลาเนื้ออ่อนคล้ายๆกับปลาเนื้ออ่อนปลาสวายเนาะ จ้ะบัดนี้เพิ่นเอาให้นางมา7ตัวนางบ่เอาเพิ่นก็เอาให้บัดนี้นางบ่เอาเพิ่นก็เลยว่าบ่อันต้องเอาบ่เอาอันบ่เอาบ่ได้ดอกเพิ่นก็เลยใส่ถุงพลาสติกแล้วก็วางให้นางกับไอ้วางกับรถนี่ค่ะวางข้างนี่ล่ะวางข้างซ้ายมือนางนี่เพิ่นวางไว้ให้ เพิ่นวางไว้ให้ใส่ถุงพลาสติกวางไว้ให้แล้วเพิ่นก็ลงไปนางก็ตื่นขึ้นมาค่ะท่านผู้ชม จักสิตีเป็นหยังเด้อบัดนี้นางก็ตีเป็นแต่ว่าปลากับ8นี่ละ แต่ว่ามันเพิ่นให้มา7ตัวเด้เพิ่นให้มา7ตัวแต่ว่าที่เพิ่นให้เพิ่น ใส่กะคุมาค่ะใส่กะคุมา หรือว่ามันสิเป็น870บ่ <laughs> เนาะบ่ฮู้นั่นเด้อนางก็ได้ตีไปจั่งซั้นล่ะผู้ใดตีเป็นก็ตีเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับ ที่นางฝันเนี่ยนะ ค่ะลองพิจารณาเบิ่งเนาะนางฝันว่านางได้ปลา รถของนางนี่ก็เพิ่นขี่รถคันกับนางเนี่ยแหละมารถทะเบียน6067ค่ะ6067ค่ะรถคันนี้จ้ะอายุนางก็66ปีนี่จ้ะ อายุนาง66ปีนี่ทะเบียนรถ6067ค่ะเพิ่นบอกว่าเอาปลาให้นางมาเนี่ย เพิ่นให้นางมา7ตัวเนี่ยปลา มันสิเป็น870บ่นางว่าน่ะนะแต่ก็บ่ฮู้คือกันเนี่ยเพียงแต่ก็คิดไปซะละเนาะผู้ใดที่อันเพิ่นไอ้ตีเลขเป็นหวยเป็นก็ตีเบิ่งนี่ได้จ้ะ5ถึงเนาะ ค่ะมีจังซี่แหละนางฝันแล้วนางก็ตื่นขึ้น ก็เลย ว่าตอนแรกว่าสิบ่เว้าให้ FC ฟังดอกนะว่า ลองเว้าให้เพิ่นฟังกันนะแล้วบัดนี้มื้อวานก่อนเนี่ยเนาะนางเอาบักเขือซื้อบักเขือมา แล้วนางก็สิมาต้มไอ้เขาเฮ็ดเนี่ยเขาซุปบักเขือนะคะ ต้มใส่น้ำปลาร้าเสร็จแล้วนางก็ตักออกมา แต่ว่าก็ไอ้ก่อนที่สิต้มน่ะเนาะนางก็ผ่ากลางก่อนนะผ่ากลางผ่ากลางบัดนี้มันเป็นเลขค่ะ นางได้ให้ FC ทั้งช่องไอ้ทั้งกลุ่มอะค่ะเอาให้ส่งให้เพิ่นเบิ่งแต่ว่าโตนางนี่นางเห็น36ชัดเจนเลยค่ะบัดนี้ FC ที่เบิ่งอยู่ในช่องก็ เว้ามาเสียงเดียวกันเลยมี36ค่ะโตนางเห็นนี่มี36 36 36แล้วก็ อีหยังนะแล้วก็ไอ้7 36แล้วก็แม่น77หรือว่า75นี่ล่ะอีกด้านหนึ่งน่ะท่านผู้ชมงามงามแต่ว่าเดี๋ยวไอ้ มันอยู่นางไทยมันอยู่ในเครื่องแต่ว่าคันนั่งขับอยู่รถที่น่าสิเบิ่งบ่เขาน่าสิเบิ่งบ่ฮู้เนาะนางก็เก็บไว้เป็นหลักฐานอยู่ บัดนี้นั่นล่ะพอนางได้บักเขือปาดบักเขือลูกนั่นแล้วนางก็มันต้มบ่ได้แล้วเพราะว่า สาเหตุที่ต้มบ่ได้เพิ่นนางสิเอาไว้ว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อนี่เบิ่งมันสิเลขมันสิเปลี่ยนไปจังใดบ่นะก็ปรากฏว่าบ่เปลี่ยนค่ะบ่เปลี่ยนเลย นั่นล่ะค่ะเลขมันจะมี36ชัดเจนเลยค่ะแล้วก็มี เฮาหมุนมาอีกด้านนึงมันจะเป็น77หรือว่า75นี่แหละค่ะในบักเขือลูกนั่นนะคะ เลยมาบอก FC ฟังเนาะพี่น้องเนาะหามันเป็นยังบุญเนาะหาเป็นโชคเป็นลาภเฮาเนาะวันนี้นางกะ สิอันมาบอกตัวเลขอีพ่อปู่ศรีสุโธค่ะ อันเพิ่น พ่อปู่388เพิ่นธุดงค์ไปแล้วเพิ่นได้โทรมาบอกว่าอีพ่อปู่ไป หาเมื่อคืนนี้เพิ่นให้เลขมาค่ะพี่น้อง นั่งได้เอามาอยู่พี่น้องเอาให้ FC เบิ่งเนาะเดี๋ยวจอดจังนั้นก็ได้เบิ่งกัน ค่ะ ตั้งเขียนแล้ว เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยค่ะ พ่อปู่ศรีสุโธเพิ่นให้มาหางเดียวเลยค่ะงวดนี้นะอันพ่อปู่388โทรมาบอกนั่งแต่เช้าเลยค่ะ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ถือโทรศัพท์เพิ่นยืมโทรศัพท์หมู่คณะโทรมาจ้ะ นี่ค่ะ นี่เนาะแคปเอาเด้อค่ะเด้อ ปู่ศรีสุโธค่ะเนี่ยค่ะเพิ่นมาบอกให้ซื้อเอาซั่นเพิ่นบอกว่าให้ซื้อเอาเลยว่าซั่น เพิ่นว่าจังซี่ล่ะนางก็เว้าตามเพิ่นเนาะ บัดนี้ แม่ย่าบังบดค่ะ แม่ย่าบังบดนะคะ ชัดเจนแล้วเนาะนี่เนาะ เพิ่นให้หางเดียวค่ะ เลขลากเพิ่นให้63จ้ะ แม่ย่าบังบดค่ะ จอนี้จอนี้ <laughs> เนาะ บาดนี้มาค่ะ มาสูตรของสาวดำจ้ะ แค่ไว้ได้ก็ได้พี่น้องเอาว่าจอดีกันเนาะ ค่ะอันนี้ก็มา เลขของปูเจ๊กค่ะ ปูเจ๊กค่ะเพิ่นให้มาหางเดียวค่ะ เลขล่างเพิ่นให้57เด้อปูเจ๊กค่ะ ติดมาเลยเนาะ ค่ะเพิ่นให้306ค่ะ บนล่างเพิ่นให้0 0 3 0 6แล้วก็6ยังนี่63ค่ะพี่น้องเลขล่างเพิ่นให้57เด้อค่ะ อันนี้สูตรคำนวณ บ่แม่นค่ะอันนี้อาม่าค่ะ รถเป็นไปใส่ สูตรคำนวณปู388ค่ะ อันนี้เป็นเนื้อเพลงค่ะ เนื้อเพลงนั่งซ้อมเพลงนั่นแหละ อันนี้เป็นสูตรร่วมค่ะพี่น้องแคปไว้ได้บ่ต้องซื้อก็ได้แคปไว้จ้ะ เพราะนั้นบ่ทันได้นั่งบ่ทันได้อัดสูตรค่ะ แคปไว้แต่เบิ่งซื่อๆจ้ะ นี่นั่งบ่ทันได้ตัดเนาะค่ะเนาะเอาพี่น้อง เพราะคันเฮาเอาปากกาตัวน้อยๆเขียนมันก็บ่หลายเฮาเอาปากกาเมจิเขียนมันก็คือจังหลายแต่มันบ่ได้หลายตัว <laughs> แคปไว้เป็นเบิ่งไว้ค่ะ ค่ะเนาะค่ะเนาะหมดไปนี่ เบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เบิดแล้วเนาะบัดนี้เนาะหมดแล้วค่ะ เรื่องของพ่อปู่อีกเนาะพ่อปู่เพิ่นย้ำมานั่งกะว่าสิไป เพิ่นบอกว่าให้ซื้อลอตเตอรี่ว่าซั่น เนี่ยก็พ่อปู่ศรีสุโธค่ะ ออก3ตัวตรงนี้เด้ออีพ่อเอ้ยพ่อได้สั่งสวนค่ำต่อเนี่ย <laughs> ก็ขอทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับตัวเลขงวดนี้นะคะ หลายๆท่านก็คงจะ มีโชคมีลาภกันไปงวดที่ผ่านมางวดนี้เราก็ต้องมีอีกนะคะโอ้ยนั่งเลย เดี๋ยว นั่งได้เนี่ย ขอทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับตัวเลขในงวดนี้นะคะวันที่16 ธันวาคมต้อนรับปีใหม่นะคะ ต้อนรับปีใหม่ค่ะ สำหรับเลขพ่อปู่ศรีสุโธท่านบอกมาอย่างนั้นนะคะ ท่านบอกมางั้นค่ะตัวเลขก็ แล้วแต่ว่า ท่าน หลวงพ่อพ่อปู่ท่านไหนจะให้มานะคะวันนี้ท่านก็ให้มาหลายเจ้าแล้วหลายหลายพ่อปู่แล้วนะคะแต่สาวดำยังไม่ได้จดหรือไม่ได้จดออกจากโทรศัพท์ค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เป็นห่วงสาวดำนะคะ ค่ะ มีสาวดำก็พึ่งบุญบารมีเท่านั้นแหละค่ะเพราะว่าไม่ได้อยู่เหมือนสมัยก่อนเนาะทุกวันนี้ก็อยู่ด้วยความ อดความทนความ ต้องวางเฉยต้องปลงต้องปล่อยวาง นะคะก็ บางครั้งมันก็รู้สึกเจ็บ บางครั้งเราก็ทำว่าเอ้ยเจ็บก็ไม่ใช่เรา ปวดก็ไม่ใช่เราอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ก็ช่างปวดก็ช่างปวดเนาะปวดเนาะจ้ะ นะคะตอนนี้ก็ปวดอยู่จ้ะแต่ว่าสาวดำก็มีใช้มือนี้ค่ะใช้มือนี้ทั้งที่มือนี้สาวดำไม่ค่อยใช้อะไรเลยเพราะว่าสาวดำไม่ถนัด จะถนัดมือขวาตอนนี้ก็กลายไปขับรถมือซ้ายท่านผู้ชมมือขวาก็ประคองไว้เฉยๆ ค่ะ เย็นจิตพอทียังคิดถึงแฟนเพลงของตัวเองทุกวันแหละค่ะใจก็ได้แต่คิดปรารถนาว่า อยากจะเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงโด่งดังอีกครั้ง ขอกลับมาดังอีกครั้งนะคะ แล้วก็งานเพลงแม่ไม้สายเปนะคะ มีงานเพลงแม่ไม้สายเปแล้วก็ ขอกลับมาดังอีกครั้งหรือว่าขอมาดังอีกครั้งหรือว่าอะไรนี่แหละนะอาจารย์ที่เขาแต่งให้นะ น่าจะเป็นว่าขอกลับมาดังอีกครั้ง อีกเพลงหนึ่งก็แม่ไม้สายเปนะคะ ก็เป็นเพลงที่มีเนื้อหาสาระดีนะคะ แต่ว่าดนตรีก็ทำในสไตล์วัยรุ่นไง <laughs> นะคะ ก็ ตอนแรกก็มีหมายกำหนดการจะไปใส่เสียงพรุ่งนี้นะคะแต่ไปไม่ได้นะคะเพราะว่าวันนี้สาวดำต้องไปให้น้ำเกลือไปให้โปรตีนก่อนนะคะ มันถึงจะมีพลัง ค่ะถ้าพลังไม่เต็มร้อยมันก็ร้องเพลงร้องหมอลำอัดเสียงไม่ได้นะคะถ้าพลังไม่เต็มร้อยต้องพลังเต็มร้อยค่ะทุกอย่างถึงจะราบรื่นร้องเพลงนี่ต้องเสียงต้องมาอันดับหนึ่งนะคะพลังต้องมาอันดับหนึ่ง นะคะเป็นนักร้องในทุกคนนะคะถ้าเสียงไม่มีพลังแล้วก็ไม่มีทางที่จะร้องผ่านได้นะคะเพราะว่ามันไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนาะ ตอนนี้ก็ร้องไม่ค่อยนั่นนะคะ ฉันแก่แค่ไหนแต่ในหัวใจฉันไม่เคยแก่ ลองแลลองแล ลองแลลองแลลองแล ก็ได้ แก่แก่อย่างนี้รู้งานบ้านดีไม่เคยแนงนาย หนุ่ม หนุ่มหนุ่มทั้งหลายคิดจะปองไม้อย่าได้ลังเล ไปแบบนี้แหละค่ะแต่ว่ามีดนตรีเพราะมากอาจารย์เขาทำดนตรีเพราะมาก ก็น่าจะไปบันทึกแผ่นเสียงเพลงชุดนี้ที่ห้องอัดอาจารย์สวัสดิ์สารคามที่กรุงเทพก็คือเป็นวันที่10นะคะขอเลื่อนไปเป็นวันที่10ค่ะขอฝากกับ FC ทุกท่านขอได้โปรดเป็นกำลังแรงใจให้เย็นจิตพอทีวีด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีจ้า